เจองานละเอียดดีแล้วครับ กับเจ้า iPhone 12 Pro Max นะครับ หน้าจอแตกฝาหลังแตกนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าทำตกมาแรงมากนะครับ แต่หน้าจอยังสามารถสัมผัสทัชสกรีนได้ แล้วเราจะเปลี่ยนหน้าจอยกชุดแพงทำไมนะครับ ไปลอกกระจกจอกันเลย ข้อดีของการลอกกระจกจอนะครับ เราจะได้หน้าจอแท้เดิมที่ติดเครื่องนะครับ แล้วราคาซ่อมยังประหยัดกว่าเปลี่ยนยกชุดอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ขั้นตอนการลอกกระจกจอนะครับ เราก็จะลอกเฉพาะกระจกจอที่แตกออกนะครับแล้วมาปั่นกาวเก่าบนหน้าจอออกนะครับ เช็ดหน้าจอทำความสะอาดนำกระจกจอบานใหม่เข้ามาวางนะครับ แล้วนำไปเข้าเครื่องอัดสูญญากาศ เครื่องอัดนี้นะครับจะทำหน้าที่อัดกระจกจอกับหน้าจอให้ติดกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปเข้าเครื่องไล่ฟองอากาศอีกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของหน้าจอเราไปลุยฝาหลังกันต่อเลยนะครับ เครื่องนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าละเอียดจริงๆ เปลี่ยนฝาหลังเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำมาประกอบเครื่อง test เครื่องส่งงานลูกค้าได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเจ้า iPhone 12 Pro Max นะครับลอกกระจกหน้าจอเปลี่ยนฝาหลังนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากปรึกษาซ่อมมือถือนะครับสามารถทักปรึกษาได้ทางเพจ Geek Service ได้เลยนะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ